สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ วันนี้เราก็พาพี่ใหญ่กับแม่วาดนะคะ ออกเดินทางไปสปาโคลนนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนเหลือเกิน ควานเห็นช้างอยู่แต่ในโรงแล้วช้างโรงช้างแล้วหงุดหงิด อยากให้ช้างมาเล่นโคลนนะคะนี่จะมีโคลนให้เล่นไหมนี่ ฝนก็ไม่ตก อากาศก็ร้อน แม่วาดเดินตามสามีโต้ยโต้ยเลยนะคะ ในระหว่างเดินทางก็มีการหอบอ้อยมากินด้วยนะคะ ดูจากแถวทุ่งนาแล้วก็รู้สึกว่า ข้าวนี้สงสัยข้าวนี้เหี่ยวแห้งหมดแล้วนะคะนี่ ไม่มีน้ำ แรงเหลือเกินปีนี้แรงมากๆนะคะนี่ แล้ว แม่วาดอย่าผลักอย่าผลักอย่าดันตูดพี่ใหญ่ลงนะแม่วาดนะ พี่ใหญ่อายุเยอะแล้วนะแม่วาดนะ เออเรื่องกินนี่เรื่องใหญ่เลยแม่วาด พอพอมีน้ำให้เล่นอยู่นะคะ พอมีอยู่ จะเล่นให้ไหมน้อนี่ มีแต่ช้างรักสะอาด ยิ่งแม่วาดนี่สุดยอดเลย เออ ไล่ลงแล้วไล่ลงแล้ว ถ้าไม่ไล่ก็ไม่ยอมลงเนาะ อืม อืม ร้อนร้อนพาโคลนหน่อย <laughs> ก็ให้มาเล่นน้ำไม่ได้ให้มาหาอะไรกินไม่ว่านี่ เออ จะกล้าเอาโคลนใส่ตัวเองไหมนี่ คนยิ่งขี้เกียจอาบน้ำอยู่ไม่ว่า พี่ใหญ่หาล้วงล้วงเอาโคลนนะคะ พี่ใหญ่ อากาศมันร้อน อืม โคลนก็ไม่มีให้เล่นแล้วนี่ ดูสามีหาโคลนแม่วาดหาของกิน เออ แค่นี้นะ โอ้ย ไล่ลงแล้วไล่ลงแล้ว ควานก็อาบน้ำหน่อยนี่ ให้พี่ใหญ่นั่งลงนะคะ นั่งลง เออ อากาศมันร้อน รับลงรับลงรับลง เออ ว่านอนสอนง่ายจริงๆเลยพี่ใหญ่ของเรา แตกต่างกันเหลือเกินจากช่วงตกมันอ่ะแล้วจะมีอะไรถูไหมแม่วาดไม่ยอมตักน้ำเป่านี่ ฮะ เออ นี่ก็พยายามจะถูอย่างเดียวเลย เออ โอ้โอ้พี่ใหญ่ลุกขึ้นแล้วดุนเออ เออ ลุกขึ้นแล้วดุน พี่ใหญ่ว่าออกออกจะลุกแล้ว โอ้ยเนาะ อึดอัดพี่ใหญ่ว่าอึดอัด เออ บังคับให้แต่พี่ใหญ่นอนบังคับให้แม่วาดนอนเลยวะ มันไม่มีโคลนให้เล่นนี่ ไม่วาดหนีไปแล้วหนูก็บอกแล้วว่าไม่เล่นหนุนไม่วาดหนุนร้อนขนาดไหนก็ไม่เล่นหรอกน้ำนี่ไม่เล่นหรอกโคลน มันสกปรกตัวเขาเขาว่า ขนาดให้อาบน้ำยังไม่อาบเลย งวงนี่เจาะหาดินแล้วนะคะพี่ใหญ่ อืมขาดูขา นี่ ขาตะกุยเอาดินแล้วนะคะดู อืม ไม่ว่าเด้อนี่มาเล่นโคลนกับสามีนี่ นี่เย็นสบายนี่นี่แหละผิวพรรณจะได้ดีด้วย ไม่วาดนี้เรื่องกินนี่ต้องมาที่หนึ่งก่อนนะคะไม่วาด ส่วนพายโคกเราก็ให้อาบน้ำในโรงเลี้ยงช้างนะคะอาบน้ำสายยาง นี่พี่ใหญ่นี่สบายมากเย็นสบาย ไม่วาดนี่ไม่สนใจเลยโอ้วาด นี่คนที่มีความสุขนี่ก็คือควานโอ๊ตนี่มานั่งดูช้างเล่นโคลน ใกล้เต็มตัวแล้วพี่ใหญ่ใกล้เต็มแล้ว อากาศร้อนจริงๆร้อนมากร้อนมาก ไปไหนอีกนี่ฮะ อ่ะไปแล้วนั่นน่ะ โอ้ผูกไว้นี้ ดูพี่ใหญ่ไปถูต้นไม้แล้ว อืมเอาโคลนใส่ตัวเองแล้วก็ไปถูต้นไม้แล้วนะคะรู้สึกว่าจะคันหัวมาก อากาศมันร้อนมากเลยนะคะอากาศ อืม เราไปหาพายโค้กกันนะคะเดี๋ยวให้สามีภรรยาเขาอยู่นี่แหละ เดี๋ยวเขาไม่ว่าร้อนกินเสร็จแล้วคงคงต้องเขาคงจะเล่นน้ำเองนะคะไม่ว่า เดี๋ยวไปหาพายโค้กกันนะคะ อู้ยมาดูพี่ใหญ่ถูมันมากเลยดู เออ น้องลิซ่าทำอะไร
เล่นเกม
ทำยังไง ฮะ
เกม Simulator
ทำยังไง ทำยังไง
ทำยังไงสวัสดีค่ะ
เออเนาะทำยังไง <laughs> สวัสดีค่ะคุณวัดโอ้ยนุ่นทางนู้นก็สบายนุ่น
ทางนู้นก็เล่นเกม Free Fire
เออพอๆกัน
สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีสวีดัส
อืม เป็นไงโคก ร้อนไหมโคกเออหายใจคล่องหน่อยพี่ใหญ่ไม่อยู่แล้วหายใจคล่องหน่อยไปโคกว่า เออ ร้อนร้อนอยู่ตรงไหนก็ร้อนเนาะไฟโคก ขนาดอยู่ในโรงช้างยังร้อนเลยแล้วช้างที่ยืนตากแดดจะขนาดไหน ค่ะขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่รักและเอ็นดูครอบครัวของเรานะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกครั้งนะคะที่เราไลฟ์สดขายอาหารช่วงไหนแม่แม่พ่อพ่อ เอฟ ซี ช่วยสนับสนุนอาหารป้อนช้างตลอดนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะไลฟ์วันพุธนะคะ วันพุธช่วงเย็นสี่โมงครึ่งนะคะ สี่โมงครึ่งเหมือนเดิมนะคะ ให้หลายๆเชือกนะคะ ให้หลายๆเชือกที่ได้กิน ก็ต้องกราบขอบพระคุณไว้โอกาสหน้าด้วยนะคะ อย่าลืมสนับสนุนอาหารป้อนช้างได้นะคะ เพื่อที่จะหาคะแนนสร้างบ้านให้กับปู่ชุมพลให้เสร็จเร็วๆนะคะ ก็สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะ